อีเท่า
นี่หยัง
กูโทรหามึงแต่คือมึงไปไหน
ไปเป็นอยู่เป็นกู้อีตอกแตก
มันเป็นไง
กูจะไปไหนก็อีตอกแตกมันให้อีตอกแตกที่ทำงานสนามบินน่ะอีตอกแตก120นะ
มันให้หยัง มันเป็นหยัง เออ
มันให้ผัวมันละสะอึกสะอื้นท่านกูก็เลยไปอยู่เป็นกู้มัน
ฮะ ผัวมันละ
ก็ผัวมันละตึงวันไอแอมนะไอแอมนะไอสูงสูงขาวๆนะ
ไอ้อามนะแก เออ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 
ทุกวันนี้นะอีตอกแตกคือทุกอย่างยังละอีตอกแตกได้กูก็มิ่งแตนมันเหมือนกันนะอีตอกแตกให้ตรงนี้กูเป็นน้ำหูน้ำตาหมด
อีตักแตกที่มันหน้าเงารวยก็รวยสมบัติก็มียังไปเป็นทาสพ่อจายยังไปหน้าเงาแล้วพ่อจายแหม
มันเป็นทาสพ่อใจจ้ะ มึงมาว่าเพื่อนกูแง่วได้ใหญ่ไอ้นั้นกะแง่วอ่ะ
เงา กูว่าอีตักแตกหน้าเงา
ไอ้อามแง่ว
กูว่าไอ้อามน่ะบ่เงา
อีตอกแตกเนี่ยเพื่อนกูมึงบ่มีสิทธิ์มาด่าเพื่อนกูไอ้อามกะแง่วอ่ะ
ก็มันเป็นกระเทยหน้าเงามึงเอาตามไอ้อามเดือน5,000กับมันละ
ไอ้อามเนี่ยหน้าแง่ว
โอ
ก้ล้าโทรศัพท์กล้าหอกล้ารถเครื่องกล้าคอนโดกล้าอย่างบ่หูอยู่ในบ่หูอีตอกแตกจ่ายกินหรูอยู่สบายตอกแตกคือกูอย่างเงินฮือโอนฮือเดือน5,000ไว้ติดกระเป๋าหน้าแง่วบ่เอา
กูว่าอีต๊อกแตกเพื่อนมึงนะมันบัดลวก
เฮ้ยกไออามกับมันบัดวกะ
ไอ้อามเนี่ยมันจะปอก
มันมามีสมอง
จะลอกอีต๊อกแตกเนี่ยมันมีสมองเนี่ย
ไปปอกไปลอกอย่างอะไก่อามกับแง่วอะบ่เอาอะอีตอกแตกคือขนาดนี้ยังมาเอาเตื้อไออามแง่วอุ้ยมึงจะมาว่าเปื้อนกูแง่ว
ก็ฮือกับ5,000 5,000ไผ่ลวกนะ
ก็ 5,000อ่ะก็ไอ้นั่นกับแง่วอ่ะไออามกับแง่วบ่เอาเงินอ่ะ
กูว่าอีต๊อกแตกหน้าบัลวกเอาสตางค์ขึ้น
ไออามแง่วกูว่าไออามแง่ว
5,000 ต่อเดือน โอ้ ยกูจะว่ากระเทยหน้าเงานะ
ไออามเปิ้นฮือทุกอย่างถึงสปะสปันขยายอันอย่างอีตอกแตกเอาฮือหมดอีตอกแตกมันทำงานสนามบินเนาะ
เออ
โอ้มันมีรายได้เนาะมันบ้านมันก็รวยเนาะมันเอาสตางค์เฮ้ยไออามเดือน5,000ไออามมาเอาไออามง่าว
กูว่าอีต๊อกแตกนั่นบัดหลวงเอาตามมือปัจจัย
ไออามง่าวมันใจอีตอกแตกง่าว
อีต๊อกแตกบัดหลวงมันหน้าเงากระเทยมันหน้าเงา
ไออามง่าวปะเอาฮือบ่เอาหนีละ
รวยมึงฟังกูนะ อีต๊อกแตกน่ะมีเงินมีคำโอ้ยหน้าตาก็ดีอะอย่างก็ดีฐานะก็ดี
แล้วมันเนี่ยอย่างมันมีอย่าง
ก็หน้าเงาตามให้ปัจจัย
ไออามกะง่าว อีตอกแตกไปง่าวที่ไหนไออามบ่เอาไออามเนี่ยเดือน5,000ยังบ่เอาโอ้ไปเพราะได้อย่างบ่ได้หมูพระเพื่อนกูมาให้เสียน้ำหูน้ำตาให้สะอึกสะอื้นฟังพอบ่ได้ซับ
โอ้ กูเสียดาย
อามหนีไปแล้ว
กู
อามหนีไปแล้ว
เสียดาย
กูเอ็นดูเพื่อนกูมึงมาว่าเพื่อนกูบ่ลวกเพื่อนกูง่าวกูว่าไอ้นั่นง่าวไอ้อามนั่นน่าง่าว
กูว่าอีต๊อกแตกนะบัลลวก กูว่า กูจะมาเถียงกูนะกูว่ากระเทยนะบัลลวก
กูว่าไอ้อามนั่นน่าง่าว
มีเงินมีคำนะกูตึงมันติดประจายเหรอกูซื้อเนี่ยแล้วก็จบไปอย่า ไปให้หามันอย่างนั้นนะเงาเสียดาย
เสียดาย กูเสียดายไอ้อามไอ้อามแง่วมึงว่าอีต๊อกแต๊กแง่วที่ไหน
ถึง 5,000ก่อน เออ อีต้องแต่งเงา
อีต๊อกแต๊กแง่วที่ไหนไอ้อามกับแง่วบ่เอาเงินน่ะไอ้อามหน้าเซอะกับอีนี่ก็ว่าไปเลยอุ้ยมึงมาว่าอีต๊อกแต๊กลวกได้ไงอีต๊อกแต๊กแง่วได้ไงไอ้อามกับแง่วอ่ะ
ก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว ที่มาเอาตังค์อ่ะอ๋อ
ก็มันมาเอา มันแง่วบ่เอาตัง อีต๊อกแต๊กไปแง่วที่ไหน อีต๊อกแต๊กแง่วที่ไหนอีต๊อกแต๊กซื้อทองฮือซื้อเครื่องฮือซื้อโทรศัพท์ฮืออีต๊อกแต๊กมาได้แง่ว
กูนะ อ๋อ
ไอ้นั่นน่ะแง่วบ่เอา
อันสรุปผลเนาะ มันได้ควรเป็นนักหลักแล้วมาเลย
บ่หูกูบ่หูแต่ว่ามันหนีละไปปุ้นถ้าเป็นกูกูมันหนีเนาะสตางค์เดือน5,000เนาะทองก็ได้ใส่โทรศัพท์ก็ใจไอโฟน13
อ๋อ
14 15 16 17 18ปุ้น ถ้าเป็นกูกูเมากูสรุปแล้วกูปะหน้าไอ้นี่กูถามนะคิงอย่างมาหน้าเงาเนี่ย
ก็กูจะตั้งแต่กูถามว่ามึงนี่มาเกินร้อยแต่เนาะ
ต๊อกแต๊กร้อยสาว
เป็นร้อยสาวเอาตายให้ผู้ใจอียาว
ไปด่าเพื่อนกูนี่อย่างไอ้นั้นกะง่าวเฮ้ยอีนี่มันเข้าใจเป็นอย่างไรไอ้งามง่าวมันจะอีต๊อกแต๊กง่าวไอ้แอมเอาเงิน
อีต้องแท็กนั่นแหละโอ้โหจะคิดเอาตังค์ให้ผู้ใจถึง 5,000
ก็ไอ้นั้นก็บอกฮู้จักคิดไอ้นั้นก็บอกฮู้จักกึดจักสร้างเดือน5,000เข้าของได้สปะก็ยังบ่อยู่เตื้อไอ้นั้นน่ะหน้าง่าว
กูจะว่าอีต๊อกแต๊กนั่นมันลวก
กูว่าไอ้นั้นกะง่าวอะบรรลวกอะไอ้แอมอะ อุ้ยมึงไปกึดเป็นอย่างไร
กูเกิดอะไรว่าอีต๊อกแต๊กเนี่ย
นะแล้วแต่คืนนะวันนี้กูให้ได้เป็นกู้มาหมอ
มันตึงว่าลวก เออ
ให้มาแล้วตัวตะกี้โทรมา
โอ้
เสียงสาบให้ขนาด
อากูฝาก
น้ องจะอยู่อย่างไรพี่
ฮะ
น้องแอมมา
เออ
น้องจะแย่อย่างไรอีมันว่าอีตะกี้นะโอ
อีต๊อกแต๊ก้หน้าเหงา
ไอแอมกะเงา
เฮ้ยอีนี่เถียงกูก็ว่าอีต๊อกแต๊กตั้งแต่มันลวก
เหอะ กูว่าไอแอม